คุณแจ๋วดูแล้วจะเป็นปัญหาเล็กไปเลยนะฮะ เบาหวาน
ค่ะ <laughs> เป็นเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นไปเท่าไหร่ครับน้ำตาล
ตอนแรกสี่ร้อยเลยค่ะ สี่ร้อย
น้ำหนักหรือน้ำตาลฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลนะฮะสี่ร้อยนะผมว่าเป็นเอาน้ำหนักดีกว่าไหมฮะ
<laughs>
น้ำตาลสี่ร้อย
น้ำหนัก ค่ะ
แสดงว่าไปรู้ว่าสี่ร้อยเนี่ยต้องทรุด
น้ำตาล
ล้ม
ก็มีอาการผลข้างเคียงเยอะค่ะ
คืออะไรฮะถึงถึง
คือ ตอนที่ขึ้นสี่ร้อยมันจะเวียนหัวแล้วก็ ตาก็จะมองไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะเหมือนมีอะไรมาบังตาค่ะ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำตาลขึ้นตาแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
หวานขึ้นตา
เออเอาเบาหวานเบาหวานขึ้นตาโอ้ผมเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ยอ่ะ เบาหวานขึ้นตาแล้วฮะเออ
แล้วก็จะไม่มีมีแรงอะค่ะ เป็นแม่ค้าขายผลไม้ด้วยค่ะ
ไม่มีแรง
ค่ะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรลุกขึ้นทำงานไม่ไหวอะค่ะ
แล้วแล้วทำไม ทำไมถึงถึงทราบสาเหตุตัวเองไหมครับว่าทำไมถึงเป็นคนมีน้ำตาลสูงขนาดนั้น
ก็คงจะทานขนมเยอะอะค่ะ
เอาขายผลไม้จะไปกินขนมได้ไงล่ะ
ก็มันเบื่อ <laughs> ก็มันเบื่อผลไม้
<laughs> อ๋อคือเป็นคนทานขนมเยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีมีกรรมพันธุ์ไหมครับ
ก็ คุณป้าเป็นค่ะ
คุณป้าเป็น
เป็นแล้วก็
แล้วแล้วคนอื่น
ลูกลูกชายของคุณป้าก็เป็นเป็นเยอะเป็นจน จนตับตับอ่อนใช่ไหมคะที่ว่าอ่าตับอ่อนไม่ทำงานแล้วกลายเป็นมะเร็งแล้วก็ตาย
ครับ เป็นมะเร็งอ๋อ
ค่ะ แล้วพอมาถึงตัวเราก็เอ๊ะ คุณแม่เป็นที่หลังเรานะคะ
คุณแม่อะไรนะฮะ
คุณแม่คุณแม่ของของดิฉันนะคะเป็นเป็นเบาหวานที่หลังหนูหนูเป็นก่อนแม่
ค่ะ อ๋อคุณแจ๋วเป็นก่อน
<laughs> แซงคิวแม่ก่อนค่ะ
โอ้อ่าฮะ แล้วแล้วยังไงฮะคือ
แล้ว
พอไปหาหมอ
ก็หมอก็ให้ให้ยากิน แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดคือเบิกได้ต่างจังหวัดก็เลย ไม่ค่อยได้กลับบ้าน ก็เลยต้องซื้อยากินบ่อยๆ ซื้อยาเบาหวานกินนะคะ
มาทำงานในกรุงเทพ
ค่ะ
แต่ชื่อเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าจะเบิกได้ต้องกลับไปต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ จังหวัดพิจิตร
เสร็จแล้วยังไงฮะ
เสร็จแล้วก็มีอ่าคุณตุ้ยเข้ามาแนะนำแนะนำว่าเออยาตัวเนี้ยอ่าเป็นอาหารเสริมมาตัวเนี้ยดีนะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็หิ้วหิ้วไปให้ที่ที่ขายของ
อืม
แล้วดิฉันก็บอกไม่เอาค่ะมันแพง
นั่นสิผมกำลังจะบอกเหมือนกันว่ามีหลายคนน่ะชอบคิดว่าราคามันสูงนะฮะ
<laughs> ก็บอกให้ ค่ะ
ก็จริงๆก็สูงนะฮะ
สูง <laughs> แล้วก็ให้คุณตุ้ยเขาหิ้วหิ้วกลับบ้านไปอีก
เออ
แล้วจังหวะก็คุณตุ้ยเขาก็พาพาเพื่อนอีกคนนึงมาออกแบบนี้ค่ะ มาแบบดิฉันน่ะเขาก็เลยแบ่งให้ให้ทานหนึ่งกระปุก
อืม ให้ลองทานดู
ค่ะ พอทานไป อาทิตย์แรก ก็รู้สึกดีดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมย้อนกลับไปนิดนึงพอรู้ตัวว่าน้ำตาลขึ้นไปสี่ร้อย
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณหมอให้วิธีการรักษายังไงบ้างครับ
ก็ให้ทานยาจากเช้าเม็ด เย็นหนึ่งเม็ดก็กลายเป็นเช้าสองเย็นสองแล้วก็หลังอาหารอีกสองค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เยอะมาก
อืมอืม
<laughs> ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วมาเจอบิม
ก็มาเจอบิมสีสีฟ้า
สีฟ้าคุณตุ้ยบอกว่าให้ทานสีฟ้า
ให้ลองลองทานสีฟ้าดูก่อนก็เออลองพอลองทานอาทิตย์แรกก็โอเคค่ะ คือลุกขายของไปขายของอะไรเงี้ยไม่ปวดเมื่อยไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วก็คุณต้อยเขาก็บอกเขาบอกว่ากินแล้วรู้สึกแล้วจะไม่เพลียนะอะไรประมาณเนี้ยก็ยังไม่เชื่อ
อืม
ก็พออาทิตย์กว่าๆก็ พอทานไปแล้วรู้สึกดีมากเลยคือลุกขึ้นมาทำมาทำงาน
เนี่ยตอนเนี้ยไม่แพงแล้วเนี่ย
ไม่แพงแล้ว <laughs> ทานได้แล้วไม่แพงแล้ว
เออเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าทำไมคนเป็นเบาหวานสูงๆอย่างของคุณแจ๋วเนี่ยฮะถึงรู้สึกอ่อนเพลียฮะ
อ่า
ทั้งๆที่น้ำตาลมันเยอะมันก็น่าจะมีพลังงานนะ
ค่ะ เยอะนี่มันเยอะอยู่ในเลือด เพราะว่าเซลล์เอาไปใช้ไม่ได้
โอ้ อืม
นะคะเพราะน้ำตาลเนี่ยมันต้องเอาเข้าไปใช้ในเซลล์เพื่อก่อให้เกิดพลังงาน
อืมฮึ ครับ
จะได้ไม่อ่อนเพลีย
อืม
จะได้มีแรงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่แสดงว่ามีเยอะมากแต่อยู่ในกระแสเลือด
ค่ะแต่อยู่ในกระแสเลือดร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้
อืมฮึคุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นกำอ่าเป็นเบาหวานแบบไหนฮะ
ก็เป็นเบาหวานแบบ
หนึ่งหรือสองอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ไม่ ประมาณ ค่ะคือคือว่าถ้าเกิดอีกอีกนิดเดียวก็จะจะจะ
น่าโทษนะคะ
จะฉีด
น่าจะเป็นประเภทที่สอง
น่าจะเป็นประเภทที่สองฮะเออ
นะคะ ค่ะแต่ว่าถ้าต่อไปต่อไปแล้วตับอ่อนไม่ทำงานเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้อินซูลินละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกือบจะต้องฉีดแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วค่ะคุณหมอบอกว่าถ้า
เออ
ดูอีกประมาณเดือนหนึ่งถ้าไม่
ไม่ลดลง
ถ้าไม่ลดต้องฉีดยาแล้ว
อินซูลินเข็มเท่าไหร่ฮะ ถามไหมฮะ
<laughs> ต้องไปก็ต้องไปหาหมอค่ะเบิก
อ๋อเบิกได้แต่ต้องค่ารถต้องกลับไปเบิกพิจิตรนะ
ค่ะ ค่ะ ต้องไปที่พิจิตร ก็แล้วโอ้โหต้องไปยืนฉีดอายเขาตายเลย
ขายขายเอ้าอายทำไมล่ะ ขายอะไรฮะขายผลไม้อะไรฮะ
อาย ขายขายฝรั่งขายชมพู่
ขายฝรั่งก็เสาะเฉาะฝรั่งไปแล้วก็เปิดพุงฉีด อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อาย
เออเพราะนั้นไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาเนาะ
เอออ่ะเสร็จแล้วก็มาทานบิม
ค่ะ ค่ะพอมาทานค่ะ
สีฟ้า
ตอนแรกอะพอไปตรวจน้ำตาลก็ยังยังสองร้อยกว่าอยู่ พอมาต่อมาเรื่อยๆพอทานต่อมาเรื่อยๆ ก็ลดลงลดลงณปัจจุบันเหลือร้อยยี่สิบแล้วค่ะ
ระหว่างนั้นทานยาที่คุณหมอให้ด้วยป่ะฮะ
ก็ทานค่ะทานสองเม็ดอ่ายาเม็ดแตงอะค่ะนิดเดียวเม็ดนิดเดียว
อืม
อืมแล้วตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบอะ
เหลือร้อยยี่สิบแล้ว
ค่ะ
บิมเข้าไปทำอะไรครับอาจารย์ครับทำไมถึงระดับน้ำตาลถึงได้ลดลง
ครับ คนที่เป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าหนึ่งมีอินซูลินน้อยเกินไป สองแม้มีอินซูลินพอแต่อินซูลินใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะเกิดมีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้น
อืม
ตับอ่อนของเรา ของคนเป็นเบาหวานเนี่ย จะถูกทำลาย ด้วยสารที่หลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาว ชนิดที่หนึ่งจาก ที เอฟ เอฟ หนึ่ง นะครับก็คือตัวที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha
อืม
tumor necrosis factor alpha แล้วก็ interferon gamma
ครับ
สารสองตัวเนี้ย มันจะไปทำลาย โจมตีตับอ่อนโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง beta cell ที่หลั่งอินซูลิน
อืม
เมื่อไปโจมตีก็ทำให้การหลั่งอินซูลินเข้าไปในเลือดน้อยลง
ครับ
เมื่อเข้าไปในเซลล์น้อยน้อยลงนะครับเมื่อมีอินซูลินน้อยลง การที่อินซูลินจะเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ จากเลือดมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเลือดมันก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาล
ครับ
เราก็เป็นเบาหวานประเภทนี้คือน้ำเบาหวานประเภทที่หนึ่ง
อืม
นะครับเนื่องจากอินซูลินพร่องไป สารสองตัวเดียวกันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้
ครับ
ยังไปทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย แม้ว่ามีอินซูลินอยู่มากพอแต่ก็อินซูลินใช้ไม่ได้
อืม
ไม่มีความสามารถในการเอาน้ำตาลไปใช้ในเซลล์
ครับ
นะครับแล้วไปในตับนะครับเพราะฉะนั้นเลือดก็ยังมีเบาหวานมีน้ำตาลอยู่เต็ม
ครับ
การดื้อต่ออินซูลินชนิดนี้ลักษณะนี้ก็ไปทำให้เกิดเบาหวาน อย่างที่เราเป็นก็คือเบาหวานประเภทที่สอง
อ่า
แคปซูล สีฟ้า
ครับ
ที่เราใช้สี่เม็ดต่อวันวันที่สิบห้าเมื่อเจาะเลือดออกมาแล้วไอสารสองตัวที่ผมพูดถึงคือ ที เอ็น เอฟ alpha แล้วก็ interferon gamma เนี่ยลดลงอย่างชัดเจน
อืม
เมื่อมันลดลงชัดเจนการโจมตีตับอ่อน โจมตีการทำลายการ beta cell มันก็ลดลงเพราะการหลั่งอินซูลินก็มากขึ้น
ครับ
นะฮะก็ใช้เลือดก็เอาเลือด
ก็มาเอาน้ำตาลไป
เอาน้ำตาลไปใช้ได้มากขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันการดื้อต่ออินซูลิน ก็ลดลงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเบาหวานประเภทที่สองก็ลดลงด้วย
อ่า
มันไม่ว่าประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองก็หายไปครับ
ใช้ได้ผลเหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้ต้องใช้ต่อเนื่องไหมฮะ
ทีนี้ ผมผมต้องเรียนว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า เมื่อเราเป็นเบาหวานเราใช้ยาที่คุณหมอให้อยู่แล้ว
ครับ
เมื่อมาใช้ชุดสีฟ้าอย่าหักดิบนะครับใช้คู่กันไปใช้คู่กันไป
อืม
ใช้คู่กันไปเรื่อยๆแล้วหมอจะเป็นคนบอกเองว่า ยาตัวไหน
ให้หยุด
ลดได้แล้วเพราะจากน้ำตาลที่เราลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
คือถ้าหากว่าเราลดไปทันที
อืม
แคปซูลสีฟ้าของเราจะไม่ให้ผลในการลดน้ำตาลที่ปลายเหตุเหมือนกับแคปซูลยาที่หมอให้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอให้
อืม
แนะนำไว้ว่า ข้อควรระวังก็คือใช้คู่กันไปก่อน จนกระทั่งเมื่อระดับน้ำตาลเราลดลง คุณหมอก็จะบอกให้เราลดเองนะครับ
ครับ อืม ทุกวันนี้ทานยังไงฮะ
ก็เช้าเช้าสองเม็ดค่ะ แล้วก่อนนอนสองค่ะ
เช้าสองเม็ด ก่อนนอนสองนะครับน้ำตาลเหลือ
ค่ะ ร้อยยี่สิบแล้วค่ะ
ครั้งสุดท้ายไปตรวจเมื่อไหร่ครับ
ค่ะเนี่ยก็ก่อนอ่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ร้อยยี่สิบถือว่าปกติดีแล้วฮะอาจารย์ ถือว่าปกติดีแล้ว
แล้วก็แข็งแรงทำงงทำงานแล้วก็ไม่เพลีย
อ่าฮะ
ตาที่ว่าเคยเคยเคืองเคยเหมือนเหมือนมีอะไรมาปิดบังก็ไม่ไม่หาย
น้ำหนักเป็นยังไงฮะ
น้ำหนักแต่ก่อนร้อยเจ็ดโล ตอนนี้เหลือเก้าสิบสองโล
โอ้เดี๋ยวจะลดลงไปเรื่อยๆป่ะฮะ
<laughs> ดี ดีใจตรงนี้ค่ะ
เออ แหมห่วงแต่น้ำหนักนะน้ำตาลไม่เคยห่วงเลยนะอื้อหืออาจารย์ครับผมถามนิดนึงเป็นความรู้ครับว่าอย่างกรณีของคุณแจ๋วเนี่ยเมื่อระดับน้ำตาลอยู่ในภาวะที่คงตัว
อือฮึ
สมมุติว่าคุณหมอให้หยุดยาเบาหวาน
ก็ก็ทำตามที่หมอสั่ง
แล้วจะต้องทานสีฟ้าต่อเนื่องไปอีกไหมฮะ
ผมว่าเราต้องวัดน้ำระดับน้ำตาลด้วยตัวเราเองตลอดเวลานะครับควบคุมมีวิธีการวัดอยู่ใช่ไหมเครื่องมือวัดอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ควบคุมโดยการใช้ไอ้แคปซูลเนี่ยฮะก็มีผู้ป่วยที่เขาเป็น เอ่อ เป็นหนักจนกระทั่งใช้อินซูลินฉีดวันละสองครั้ง
อืม
แล้วต่อเนื่องมาเป็นเวลาสี่ปี
ครับ
ใช้สองแคปซูลเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสี่เดือน
อืม
เขาก็ไม่ต้องฉีดอินซูลินนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ใช้ควบคุมน้ำตาลโดยใช้สามเม็ดต่ออาทิตย์
ครับ
ต่ออาทิตย์นะครับ แล้วร่างกายก็แข็งแรง
ผมถามเผื่อกรณีอย่างสมมุติอย่างคุณแจ๋วเนี่ย มีทั้งเบาหวานเกิดเป็นผู้สูงอายุด้วยนะฮะผู้สูงอายุที่มีปวดเข่าด้วย
ครับ ครับ
จะทานยังไงดีฮะ
ผู้สูงอายุปวดเข่าด้วย
ปวดเข่าเราให้ทานปกติเราจะให้ทานสีชมพู
ครับ เอ่อ มันการลดลงของสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งที่ทำให้เกิดอาการข้อเข่าอักเสบและเบาหวานเนี่ยมันคล้ายๆกัน การที่เราจะใช้สีชมพูดูแลอาการข้อเข่าอักเสบ นะฮะ
ครับ
อาจจะมีประโยชน์ในการดูแลเบาหวานด้วย
อือหือ
เช่นเดียวกันกับแคปซูล
สีฟ้า
ที่ลดน้ำตาล
อ่าฮะ
มีความสามารถในการลดอาการปวดข้อเข่าด้วย
อ่าฮะ
แม้จะไม่ดีเท่าก็ตาม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการสองอย่างคู่กันคู่กันก็เลือกเอาว่าอาการไหนหนัก ก็ใช้แคปซูลนั้นก่อน
เช้าเป็นสีฟ้า
ไม่ฮะตัวเดียวก็พอ
อ๋อตัวเดียวพอเลยอ๋อเป็นตัวเดียวได้เลยฉะนั้นก็เป็นความรู้นะฮะใครที่ผู้สูงอายุมีทั้งเบาหวานด้วยมีทั้งเจ็บเข่าด้วยก็เลือกเอาสีฟ้า
ครับตัวเดียวพอเลย ครับ
นะครับ
แล้วเมื่อเมื่อไหร่ อาการหนึ่งหายไปแล้วค่อยมาเหลือ ชนิดเดียว
ชนิดเดียวครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ